ถ้าหากคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยไหน
พวกเราขอแนะนำ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ที่เลขที่ 3/3 หมู่ 5 ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในอนาคตอันใกล้นี้ วิทยาเขตจะขยายฐานการศึกษา และจะยกระดับการพัฒนาไปสู่มหาวิทยาลัยระดับนานาชาติ บนเนื้อที่ 110 ไร่ 2 งาน 55 ตารางวา ถนนวงแหวนเลี่ยงเมือง สายจังหูน นาพรุ ตำบลช้างซ้าย อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช
ดีที่หนึ่งคือคุณธรรม
ฉลาดล้ำด้วยเรียนรู้ดี
สามารถดี
ดีประพฤติงาม
มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยที่จัดการการศึกษาของพระพุทธศาสนาค่ะ
บูรณาการกับสมัยใหม่ เพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมของผู้เรียนค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในกันค่ะ
บูชาด้วยปัญญา ทักษะเลิศล้ำ เร่งทำนุบำรุงรักษา ศิลปะและวัฒนธรรม
นำวิจัย สร้างประเทศไทยยั่งยืน เกียรติพระเกี่ยวในธรรมจักร ยิ่งฟูมฟักให้รู้ตื่น คือความรู้คู่แก่นธรรม
ในปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตร ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกดังนี้ค่ะ
โลกา ถึงพร้อมด้วยปัญญาที่โน้มนำ ให้บัณฑิตได้สุขภายใน จิตสดใสทุก
เรียนที่นี่มีดีอย่างไร
ฟรีค่าสมัครสำหรับปริญญาตรี
ค่าเทอมถูกผ่อนผัน ผ่อนจ่ายได้
เรียนจากผู้มีประสบการณ์ตรง
มีกองทุนกยศ
มีวิชาทหาร
และอื่นๆอีกมากมายที่คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
เพราะที่นี่คือครอบ
ครอบครัวมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมข้างล่างได้ด้วยนะคะ
ธรรมะนำพา
สรรสร้างการศึกษา
แห่งศรัทธา มหาจุฬานิรันดร์
แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย